จากชั้นเก้า
นี่ใครเห็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง รถไฟมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยพูด เราไม่เคยเห็นหน้าเสด็จพี่คนไหน
คนนี้คนนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ที่มีดาวที่มีดาว
คนนี้คนนี้
เฮ้ยแต่ว่าบอกก่อนนะมาอีกสองคนนะ
มาอีกสองคนเหรอ
มาหมดสี่คนอ่ะ
มายังไง แขกที่ไหนวะเนี่ย
ไหนบอกสองคนไง
เฮ้ยมีคนนึง
กำลังมาเพื่อน
เฮ้ย
สหายมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เป็นกลางเป็นเสาอากาศเลย คุณนึกว่าเสาอากาศ
เฮ้ย ไอ้พวกนี้มึงจะถวายวัดไหน
ไม่ใช่พระป่า
แล้วแต่งหน้าแอบไปแต่งคนเดียวไม่ให้เพื่อนเห็นด้วย โอ้มึงจะเซอร์ไพรส์เพื่อน เดี๋ยวนี้เซอร์ไพรส์เก่ง
ไปไปไป
ไปเข้ามาเร็ว
ไปเดินเข้ามา
โอ้ยผมต้องลู่ลมมาก โอ้โห
แม้เล่นกรุงเทพไม่ได้เอวหวานตลอด
ไหนใครกันไอ้วัน
นี่พระเจ้าค่ะอยู่ทางด้านพระหัตถ์
พวกเจ้ามีชื่อว่าอะไรบ้าง
จัดให้ดีมึงจัดขนนกให้ดี
เจ้าถามแล้วไม่ได้ยินหรือไง
ไปไปมึงไปหน้าไกลไป
ทำไมครับพี่
กูเหยียดขาไม่ถนัดเนี่ย
เมีย
กูสงสัยจังๆเลยใช่ไหม
สงสัยอะไรอ่ะ
ลิเกเขามีแต่ยิ่งดึกยิ่งสวยกูยิ่งดึกยิ่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ใครก็จะชอบกูถามจริง
พลอยชอบ
ขอเดชะ
รางวัลใครครับ
ฉัน
กระหม่อมนามว่าไอ้น้อยพุทธเจ้าค่ะ อยากจะมาชมบุญบารมีขององค์กษัตริย์เชียงของและเจ้าบุตรเขยสมมติวงศ์พุทธเจ้าค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ไอ้น้อย
ไอ้น้อยกระหม่อมชื่อไอ้นัทพุทธเจ้าค่ะ
กลับไป
มึงชื่ออะไรบอกเข้าไป
ไอ้ซับ
ด่าใครอ่ะ
สัตหีบชื่อ
มันเอาของฉันไปแล้ว
ลอกกันเนี่ยชื่ออะไรชื่ออะไร
อะ
ชื่ออะไร
บังบัง บัง
เป็นบัง
ชื่อบัง บังกระดาวยอก็ได้เอา มันเอาของกูไปแล้ว
ข้าพเจ้าเชียงของ และบุคคลทางขวามือข้า คือราชบุตรสมมติวงศ์รู้จักไว้สัก
คนนี้คนนี้คนกลางคนกลาง
โอ้ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ สง่างามมาก
50 ล้าน
ขอเดชะ วันนี้มีแขกมาแขกเมือง มีอะไรจะมาโชว์หน้าพระที่นั่งพระเจ้าค่ะ
มีอะไรก็เชิญ
ท่าน
เร็ว
อีนี่ เคยดูไหมเป่าปีเรียกงู อันนี้ฉัน
ไม่เคยดูแล้วไอ้เป่าปู่เรียกงีอะไร
ไอ้เป่าปีเรียกงู
อ่ะเป่าปีเรียกงู
อันนี้ฉันจะมาโชว์เป่า
เมื่อก่อนทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเมื่อก่อนนี่จะเดินรอยตามพ่อเลย
อ่ะ
พ่อกูนี่เป็นพรานเก่า
เหรอ
นี่อย่าว่าแต่งูเลยเสือโคร่งรู้จักไหมเสือโคร่ง
เออ รู้จัก
เสือโคร่งพ่อฉันนี่ก็ปราบมันแล้ว
จริงอ่ะ
วันนั้นพ่อฉันไปออกป่าล่าสัตว์เจอเสือโคร่งมึงเชื่อไหมเสือโคร่งจ้องตาพ่อกู
เออ เออ
พ่อกูจ้องตาเสือโคร่งนี่ห่างกันอย่างนี้อย่างนี้เลย
เออ
พ่อกูเอาฝ่ามืออรหันต์เนี่ยตบไปที่หัวเสือ
เออ
ท่องคาถาเลยอิติปิโสวิเศษเสสาสาโลเห มึงเชื่อไหมเสือไปเลย
โหหนีเลยมันกลัว
เอาหัวพ่อกูไปด้วย กูก็ต้องมาเป่าปีเรียกงูกูกลัวเสือเอาอย่างนี้นี่งูกูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฉันจะขอโชว์เป่าปีเรียกงูให้เจ้าเมืองดูนะบัดนี้
เป่าไม่ได้
โอ้
อะไรอ่ะ
ของจริงเลยครับโอ้โห
โอ้
ยังไงอ่ะ
โอ้ ของจริงนี่
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
นี่อะไรไม่เห็นเลย
งูไงงู
อกเชียงของเห็นไหม
ประมาณเห็นไหม
ไม่เห็น
นี่ลูกชายกู
เดียวเห็นไม่ชัดเลย
อีกรอบหนึ่ง
ลูกชายกูกูเลี้ยงมากับมือเลย
ลูกชายเหรอ
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
เชื่องไหมเนี่ย
เอาเชือกสิชื่อไอ้ก๊อฟ
เนอะ
ไอ้ก๊อฟ
เป็นไงอ่ะ
โอ้โหสุดยอดดื้อไอ้ก๊อฟดื้อ
เอ้าเมื่อกี้บอกเชื่อง
เชื่องไงแต่มันดื้อ
อ๋อ
ไอ้ก๊อฟเนี่ยสุดยอด
เป็นยังไงมั่ง
ชอบขี่สกูตเตอร์ไปเที่ยวกะรี ไอ้ก๊อฟเนี่ยเร็ว
ขากลับแบตหมด
นี่ไอ้ก๊อฟนี่นี่นี่
จากชั่วคราวต้องเช่าเขาไว้ค้างคืนอีก
นี่ไอ้เกต
ว้าย
โอ้ยพี่น้องกันนี่หว่า
ไอ้เกตนี่เมียชมว่าหัวสวยไม่ได้โกนแต่เพื่อไอ้สัตว์ ไอ้เกต
ของเขาน้อย
ผมคนน้อยไม่รู้มาหรือเปล่าลูกเกดไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วยก๊อฟต่อ
พี่บาสกลัว พี่บาสกลัว
ดนตรีว่า
เอาแล้วครับโชยเขี้ยว พม่าฉันก็เริ่มสงสัย ว่ามันเป่ายังไงครับ
แอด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 
งูถึงได้ลอยตัวขึ้นมาได้
โอ้โห
เอาแล้วครับตอนนี้เฮ้ย
อ่ะ
มันไม่เป่า
โชว์ต่อไม่ได้แล้ว
ทำไม
พม่าสันตีนะครับตัดเอ็นงู
อ้าว
มึงดูโชว์มันต่อเลย
อ้าว
ไปโชว์ไป
โชว์เลยท่านโอ้โหแล้วขวาน
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับ พระเอกหนุ่มนิสัยดีผู้มาด้วยความสามารถ ฝากไว้ในอ้อมตีนของท่านผู้ชมทุกท่าน
อ้อมใจ
ไอ้หนุ่มผู้น่าสัมผัส บัญญัติ ชัยพฤกษ์ครับท่าน รักข้าแบบนี้เขาเรียกพม่าลำควาน
เฮ้ย
เพื่อจะประหารจะบาดชีวิตแม่นวลอนงพอสบสายตาพม่าก็ฆ่าไม่ลงพอสบสายตาพม่าก็ฆ่าไม่ลงพม่ายืนงงแบกควานใส่บาแต่เอ่ยนายเอ่ยนายว่าชายว่าช้า พม่าโกรธห้าเลยหันมาเดินจงกรม
อ้าวทำไมอ่ะ
พม่าใจบุญ
อ๋อ
อาชอบถือศีล
เขาจะฆ่าคนให้เดินจงกรมก่อน
ค่ำคืนเดือนงายพม่าขี่ควายออกมาไม้แทงกบรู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  ไอของดีๆมันอยู่ในรูพม่ายืนดูเลยตัดสินใจกระเด้าลูก
ขวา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 
เฮ้ยไอ้ยัด ไอ้ยัด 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 โอ้โห มีอะไรบัญญัติ
พม่าบ้านพ่อมึงก็ดีกระเด้าลูก
แล้วพม่าบ้านแม่มึงเดี๋ยวไปตัดเอ็นงูเลย ใบนี้หมดเวลาแล้วนี่ฉันว่ามาเต้น